นี้มีมานะ ผมไม่แต่มันยัง
มีคนเอาของจัดไปแล้วใช่ไหม
มีมี
เทเลสที่อยู่เทเลส
เฮ้ยเกมมี five four three two one ต่อมาต่อมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
สวยอยู่สโนว์และปิด
เฮ้ยคิวดัดไกคิวดัดไกคิวดัดไก
เขาปอนะคุณ
คายเช่นนั้นก่อน
อีกมาอีก
มันล่อมันล่อมันล่อไปจากวันนี้
กลับมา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 ที่โนน
เออ come back come back พอแล้วพอแล้ว
ผมอยู่ผมอยู่โอเอโอเอ
มีคนมาไหม
ตอนนี้
มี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  not not eat
โอเคโอเคโอเค
เก่งนะ
เป็นดุกระบี่
ยังเกิดยังเกิด
มันเป็นปั่นอ่ะ
ไอ้เกมมีรอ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 เวทเวทเกมมี five four three two one รอมีรอมีสองตัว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 เฮ้ยมันจะแกะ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 เฮ้ยคิดวิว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 ดอกไปพิติ้งดอกไปพิติ้งดอกไปพิติ้งไอ้เหี้ยนี่แพงไอ้เหี้ยนี่แพงไอ้เหี้ยนี่แพงไลเคิร์ดไลเคิร์ดต่อด้วยนะไลเคิร์ดต่อด้วยไลเคิร์ดต่อด้วยไลเคิร์ดต่อด้วยรู้ว่ามีเกมมี five four three two one ดอกไปพิติ้งโอ้ fuck คิดวิวคิดวิวคิดวิว
เดี๋ยวมันจะกดเกเนเจอร์
โอเค nice one เนี่ยไลเคิร์ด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 ไอ้วัน nice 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 โอเคตายซะ
เจ็บไหมคดีรอบนึงแต่อีโอเคไม่ทันแล้ว
หมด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 เรียบร้อยสิบ M สิบ M
โอเคมามา
ไม่ได้อยู่ไหนวะ
ไประวังระวังตกกลางระวังตกกลางเดี๋ยว looking เดี๋ยว looking middle เดี๋ยว looking middle เดี๋ยว looking middle spread out spread out spread out ไอ้คำน้อยบิดคำน้อยบิดขอคูด้าหน่อยขอคูด้าหน่อยขอคูด้าหน่อย
บอมบอม
สเปซสเปซสเปซโอเคเวทลบสเปซอ่ะสเปซอ่ะรู้ว่ามีเก็บมี five four three two one ต่อมีบิ๊ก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 ดรอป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 คิดบิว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 จะตายเยอะตายเยอะสเปซสเปซคิดบิว
ฮีร่อนเก้านะฮีร่อนสแต็กอยู่นะ
ยบยบ
ระวังระวัง
สเปซคิดบิวสเปซคิดบิวสเปซคิดบิวมันจะตายเยอะ
รอนจะตายรอนจะตาย
ทำหน้าที่ทำหน้าที่บอลเลอร์ทำหน้าที่คิดบิวคิดบิวคิดบิวสเปซเอาสเปซเอาสเปซเอาห้าวิห้าวิทุกคนห้าวิรวมที่ผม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 ตรงกลางตรงกลาง in five four three two one ตรงกลางบิ๊กบิ๊กบิ๊กตรงกลางตรงกลางตรงกลางดอกบิ๊กติ้งโอเค cat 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 now cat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  ไปก่อนนะรีบก่อนนะรีบ now cat now catch now catch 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 now catch now catch catch ใครแพงบอกใครแพงบอกใครแพงบอก
กระทายกระทายกระ
กระซ้ายกระซ้าย
โอเคโอเคโอเค
ถูกจังอะ
ไปไปไปรู้ได้รู้ได้
โอ้ยรองเท้าสโลว์ไอ้เหี้ย
ตอนแรกเลยอ่ะ
แจ็คดีพีเอสไปได้แล้ว
แต่เดฟมันหนาวเยอะมากคุณ
ชิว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 ไม่มีตัวโล่อีกวะ
มีมดเม็ดมือเดียว
บอมอยู่เซานะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นอร์มนอร์มอล
ชิวชิวชิวเฮ้ยชาโลมีเวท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 ชิวชิวเวทชิวชิวชิวเฮ้ยชาโลมี five four three two one shallow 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 นายฮิตนายฮิต spread out spread out แล้วเราล่อประมาณ north west เตรียม walk in south east เราล่อประมาณ north west spread หน่อย spread เตรียมเตรียมเตรียม turn south east เตรียม turn south east เฮ้ย ready to turn
เจียเจีย
ready
มันมองมันมอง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 
ready to turn เดเกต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 เดไหน spread out คิวบิวคิวบิวคิวบิว spread out spread out คิวบิวคิวบิวคิวบิวคำเซาอีกคำเซามอคำเซามอ walk in หน่อยคำเซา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 มี middle in middle in five four three two one middle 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 อ้าวหลงหมดเลยชิบหาย space space ดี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 มันใกล้มีแล้วมันใกล้มีแล้วมันใกล้มีแล้วคิวบิวไซด์ด้วยคิวบิวไซด์ด้วยไอ้เหี้ยพระนี่มึงมั่วปะเนี่ยพระทางเท้าระวังระวังมันมันมีแล้วนะมันมีแล้วนะเดี๋ยวกิ้ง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  เดี๋ยว looking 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 มาจะเกตตรงกลางมาเกตตรงกลางสเปซสเปซได้ดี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 มันเกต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 ไหนไหน come west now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  one I fake first I fake first I fake first โอเค come north west come north west รู้มีรู้มี south west south west south west five four three two one south west south west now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  สวยสวยคิดวิวคิดวิวไลคิดวิวซ้าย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 คำสวิตมาคำสวิตมา
รอรับนะรอรับนะ
เทิร์นมาสเปซดีสเปซดีสเปซดีเทิร์นมาเทิร์นมาเทิร์นมาเทิร์นเซาเวสมาเทิร์นเซาเวสมาเทิร์นเซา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 มาผมดับจูให้ตรงกลางผมดับจูให้ตรงกลางระวังคอลเลอร์มันด้วย
มันมอง
ระวังระวังเดคอลเลอร์เดลุกิ้ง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 น็อตเดลุกิ้งน็อตเดลุกิ้งน็อตเดลุกิ้งน็อต เดลุกิ้งน็อตกิ้งน็อตผมจะเอาทางน็อตนะรอรอรอ
ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย
เดลุกิ้งมิดเดิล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 เดนเกตซูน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 สเปซเอาไม่เกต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 ดีเฟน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 เอ้ยรู้มีรู้มีเคาน์เตอร์มี five four three two one on me drop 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 nice one nice one nice one แทงตายแทงตายคิดวิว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 คำเท้ามอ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 เอ้นี่หลุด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 ลองบอลมันหลุดลองบอลมันหลุดลองบอลมันหลุดไหนไหนไหนคำเท้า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 มันมันบางมันบางจัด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 ไปสเปซเอาสเปซเอาคำน็อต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 
ของเคอมานะของ
คำน็อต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 แคร์ฟูวิดีโอแคร์ฟูวิดีโอลุกิ้งเดลุกิ้งเดนเกตซูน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 ไม่เกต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 คำเท้าคำเท้ารู้มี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 สเปซเอาสเปซเอารู้มีมิดเดิลมิดเดิล five four three two one มิดเดิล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 โอเคคิดวิวต่อคิดวิวต่อคิดวิวต่อดูดูมาร์คพระดูมาร์คพระตามพระไปหน่อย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 คิวดิวพระเยอะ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 มีอินไซต์ตายมีอินไซต์ตายคำนอเวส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 คำนอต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 เหยียบมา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 ต่อเหยียบมาต่อเหยียบมาต่อเหยียบมาต่อรู้มีรู้มีเก็บมี five four three two one ดอกมาดอกมาพระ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 เฮ้ยเร็วสเปซเอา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 สเปซสเปซมันจะเทิร์นนะมันจะเทิร์นมันจะเทิร์นตรงนี้มันจะเทิร์นตรงนี้มันจะเทิร์นตรงนี้
เซา เซาเซาเวสมีอะไรไม่รู้เยอะนะคุณเดฟแทงดูโน
มันจะเทิร์นมันจะเทิร์นไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
มาเพิ่ม
ดีเฟนดีเฟนคำนอตเวทคำนอตเวทเหยียบต่อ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 รู้ไอ้ขอกูดาวหน่อยกูดาวหน่อยกูดาวหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
เหยียบน้อยไปเหยียบน้อยไป
คอนเคอร์คอนเคอร์ตรงเซาเวส
โอเคเหยียบน้อยไปเหยียบน้อยไปเหยียบยอดเหยียบน้อยรู้มีเก็บ five four three two one จบที่จบที่จบพวกนี้ที่ดีจบพวกนี้ที่ดีไหนไซไซฮิตเดมฮิตเดมฮิตเดมแอนโฮเฮีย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 
ผ่านไปละ
ฮิตเดมแอนโฮเฮียโฮเฮียอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันสเปซเอาสเปซเอาโฮเฮียโฮเฮีย
รอรับเลย
โฮเฮีย
ผมวิ
เฮ้ยรีกรุ๊ปรีกรุ๊ปรีกรุ๊ป
มันเปลี่ยนคอม
ขอคูดาวหน่อยขอคูดาวหน่อย
แปลกๆกัน
เฮ้ยล้าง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 ข้างในเลยเฮ้ยไหลเคิร์ดล้างหน่อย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 โอเคโอเคสเปซเอาสเปซเอาได้ดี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 รู้มีรู้มีเก็บไฟ five four three two one ดอมีดอมีดอมีดอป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 โอเคคิดวิวคิดวิวคิดวิวโหฉี่ตรงๆดีวะ
เต็มรับนะเต็มรับนะ
สเปซเอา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 เฮ้ย next time we go deep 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 next time we go deep
เบิร์ดเลด
ไอ้รู้มีเก็บไฟ four three two one inside first inside first inside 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 เฮ้ยไม่มีพาคีนเลยเหรอโดนตันไม่มีคีนได้ไง space space ดีๆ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 คำเสามอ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 คำเสาคำเสาคำเสาคิดวิวไซคิดวิวไซคำเสาขอดาวขอดาวคำเสามอคำเสาคำเสามีอีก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 รู้มีเก็บมี five four three two one on me on me drop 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 โอเค space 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 ระวังนะระวังอย่าคำมาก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  space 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 ได้เก็บวิดีโอได้เก็บวิดีโอได้เก็บวิดีโอ defend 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 now defend now defend now defend now heal up heal up heal up turn north มานิดนึง turn north มานิดนึง heal up turn north มา turn north มา turn มาขอคูดาวขอคูดาว
พร้อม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 
โอเค inside inside five four three two one inside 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 drop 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 nine one nine one nine one ไอ้ drop จูตีให้
ขอเลยมันตาย
คิวคิวคิวเดกอนลีฟเดกอนลีฟ again เดกอนลีฟ again เดกอนลีฟ again เดกอนลีฟ again
กระไรกระไร
คิวคิว
กระไรกระไร
คิวคิว
เอ้ยมีเบิร์ดเลดนะเบิร์ดเลดแพง
Be careful be careful อย่าคำมากอย่าคำมากอย่าคำมากคำอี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 คิวคิวคิว inside คิว inside จะตายหมดแล้ว drop E ได้เลยนะ random drop E ได้เลยเจอใครโล drop ได้เลยเจอใครโล drop ได้เลยเจอใครโล drop ได้เลย
มีคนตายอีกแล้วทำไมกัน
เอ้ยเจอใครโลโล drop ได้เลยนะ
ฮีร่อนค่าฮีร่อนดี
ไม่มีผมกูดาวห้าวิ
ไปไหนแล้ววะ
รอแป๊บรอแป๊บ
เบิร์ดเลดเบิร์ดเลดเบิร์ดเลดอยู่นี่เบิร์ดเลดอยู่เสา เบิร์ดเลดแพง
คิวคิว
ไอ้มันเนี่ยมันที่วิ่งกับเก็บของนั่นน่ะ
นี่นี่นี่เบิร์ดเลดเบิร์ดเลด
เดี๋ยวไฟมาเดี๋ยวไฟเก็บของ
เบิร์ดเลดแพงเบิร์ดเลดแพง
ไฟอยู่ล่างอยู่เสาเราเนี่ย
โอเคโอเคเบิร์เลดเบิร์เลดมามาทางนี้แล้วก็โอเคมาเทลไฟ
มาเดี๋ยวไฟเก็บของ
ไอ้รู้มีเก็บมี five four three two one ต่อมาทีดิต่อมาทีต่อมาทีต่อมาทีดิโอเคคิดดูต่อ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 คิวเดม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 เดลิฟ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 
โอ้ผมไล่ infinity อยู่ผมไล่ infinity อยู่ not eat not eat not eat
มาช่วยเซาหน่อยครับมาช่วยเซาหน่อยตัวหนึ่ง
กำลังขึ้นมาไปครับ
infinity
แคทเดมแคทเดม
ขึ้นมามาขึ้นมามา
กำลังไป
มาอยู่ขึ้นมาอยู่
ปัญหาหมดสองตัวสองตัว
ใครจุดขาวตรงมอสอะใครอะ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อ
ผม
เอาที่นี่ใครเนี่ย
ไล่ infinity
ไม่อะเดทอยู่ทางอีท
มีใครไล่อยู่ป่ะปิงหน่อยปิงหน่อย
เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่นี่นึง
น็อต
เสียรองเท้าแล้ว
นี่อ่ะนี่อ่ะ
มันจะขึ้นไหนวะไปไหนนะไปไหนนะ
เฮ้ยไอ้วัวนี่อะไรมันเก็บของเหรอเนียน
มีตัวเก็บของนะ ไอตัววัว
ใช่หลังสุด
โอเคโอเค
เขาเก็บละโมดอนเก็บละ
ไอ้เกต on me five four three two one ต่อมาต่อมาต่อมาตัวเดียวโอเคขึ้นนอนมาครับขึ้นนอนมา นอนไปขึ้นนอนไปเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าบ้างทำไมมันไกลยังอ่ะมันดูไกลๆยังอ่ะ
ผมลงให้นะ
อันเดต
มันลงอยู่มันซัดกันอยู่
ไปดีเบสใครใครไม่ทันใครไม่ทันขึ้นมามาไปไป
ข้างหน้าเรา
นอนมานอนมานอนมาลูกนอนร้อยเจ็ดน้อยไฟโฟทรีทูวันนอนนอนนอนมีนอนมีนอนมีคิววิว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 
รอรับเลย
เขากำลังไขกันทั้งคู่
ค่อยพอได้คนเราเป็นเหมือนตอนนี้เราเป็นตุ่นกิฟเฟนคุณตุ่นกิฟ
ใคร ไอ้เกี่ยวมีอินไฟโฟทรีทูวันต่อมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไปไปไป
เฮ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วกิฟเฟนเก็บมอดอแล้ว
โอ้โหยัดแม่เฮียนี่
คำนี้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 ขอคู่ด้านหน่อยขอคู่ด้านหน่อย
พอพอพอ
เดี๋ยวดูได้
เดินเดินนอนอีมาเดินนอนอีมา
โอ้ยมา
เดินนอนอีตอนนี้ ดี พี เอส ไวๆ ดี พี เอส น็อตน็อตน็อตลูกน็อตลูกน้อยเกียร์น้อยไฟโฟทรีทูวันออนนี่ดรอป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 
ไปเลย
ไปดูได้
ไปฟังอีไซเคิร์สเปซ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 เนี่ยสเปซเนี่ยคำนี้
หลังมองแล้วคุณสวิต
อย่าเพิ่งจับ
หลังหลังหลัง
อย่าเพิ่งดันสุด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 คำสเวทบิดคำสเวท
รอรับรอรับ
เฮ้ยเดมอนเดมอนเดมอนหน่อยเดมอนหน่อย
หลังหลัง
ไปคิดดูคิดดูไปคำสเวทคำสเวทรอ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 ไอ้เตรียมเทิร์นน็อตเตรียมเทิร์นน็อตเตรียมเทิร์นน็อตเดินออนน็อตเวสมาเทิร์นน็อตเวสเทิร์นน็อตเวสเทิร์นน็อตเวสเก็บน็อตเวสอีไฟโฟทรีทูวันน็อตเวสnow น็อตเวส now น็อตเวส now ไหนวันเทิร์นน็อตมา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 
คือนอนคือนอน
เลยไนท์ฟอนไนท์ฟอนขึ้นน็อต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 
ประเด็นเกตนะ
ตะกี้ตรงอีทเป็น
โอ้เหี่ยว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 
ลงเอา
ไอ้คิว
เอานัมเบอร์เอานัมเบอร์มาสี่คน
โอเคคำซ้อนหน่อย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 ขอคุณดามียังมียัง
มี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 ครับ
เซาอีทเซาอีทรอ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 เดินเซาอีทไปเรื่อยเดินเซาไปเรื่อยเดินเซาไปเรื่อยลุกเซาอีทลุกเซาอีทเก็บเซาอีทใน five four three two one เซาอีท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 ตบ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 
สวย
ไอวันไอวันไอวันสเปซเอา
รอรับเลยรอรับเลย
สเปซดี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 ไอดอก
คอนมองคอนมองเตรียม
มิด สเปซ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 ไนไนเดฟนไนดีเฟนไนดีเฟนขอคูดาวขอคูดาวขอคูดาวเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา
มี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 
เหยียบมาเดินอีมาเดินอีมาผมห้าวิเหยียบมาวิเหมือนกันเดินอีมาอีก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 รู้มีรู้มีรู้มีเอวันไอเกียรมันมีเวสไฟโฟทรีทูวันดอมีดอมีดอ
สองอยู่
จัดฟิกจัดฟิกจัดฟิกจัดคิดวิวคิดวิวคิดวิวไอ้คา
คอนมอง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 
นี่ดี
ยังยัง
เดินเกตเดินเกตมิดเดินเกตมิดเดิลนายใส่ใส่เหยียบมาต่อเหยียบมาต่อเหยียบมาต่อสวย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 
เจ็ดจุดสาม
บีแคฟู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 ไอ้คำเซาเวสคำเซาเวสคำเซาเวสคำเวสเหยียบต่อเหยียบต่อฮิวฮิวฟอนฮิวฟอนหน่อยฮิวฟอนหน่อยฮิวฟอนหน่อยฮิวฟอนฮิวฟอนฮิวฟอนคำเซาเวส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 คำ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 เวสเทิร์นมาเทิร์นมาเทิร์นมาเทิร์นนิดเดินเทิร์นนิดเดินนิดมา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 รู้ว่ามีรอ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 เดินนิดมาเดินนิดมาอีกเดินนิดมาอีกเดินนิดมาอีกรู้ว่ามีไอ้แก้วมันมี five four three two one ดอมีดอมีบิ๊ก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 นายฮิตนายฮิตไปดาว
รอรับ
ไปดาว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 
โนมออยู่อยู่กับเราโนมออยู่กับเราแล้วคุณพอเริ่มมาอยู่กับเรา
ไปดาว ไปดาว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 จูไม่ดาวไปดาวไปดาว
พี่รู้หน่อยตรงนี้
เริ่มอยู่
เฮ้ยคุณเต้เมาได้เมานะบัตรเลเทอร์ตามไป
เซาเซาเซาอีทฟอยล์ไนท์เซาอีทฟอยล์ไนท์
เฮ้ยคำนอตอีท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 บีแคฟูบีแคฟูดีเฟนดีเฟนมิดเดิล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 คำนอตอีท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 
เขาเอ็นเกตเขาเอ็นเกตกันเขาเอ็นเกตกัน
คำนอตคำสวิตคำสวิต now คำสวิต now คำสวิต now ลุกเซาลุกเซาลุกเซาเก็บเซาอินไฟโฟทรีทูวันเซา now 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 ไอ้คิวด้วยกันคิวด้วยกันคิวด้วยกันโอเค nice one nice one nice one คิวด้วยคิวด้วยไอ้นี่ตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดไอ้ล้างหน่อยล้างหน่อยจับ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 หน่อยคิวบิวคิวบิวคิวบิวคิวด้วยกันคิวด้วยกันคิวด้วยกันจับเดี๋ยวแทงโฮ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 เดมโฮเดม
โอ้โหไอ้เหี้ยเลยก็หลุดดี
เยี่ยมเยี่ยม
ได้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 ไอ้แกนมี five four three two one ต่อมาตัวเดียวตัวเดียว
ฟอยไหนมองฟอยไหนมอง
โอเคคำสวิตคำสวิตคำสวิตคำอีคำอีค่ายแค่นี้แล้วคำอีค่ายนี่แล้วคำอีรู้ได้รู้ได้คำน็อตอีคำน็อตอี
หกล้านหกล้านรู้หน่อยรู้หน่อยเต็มเต็มเต็ม
เฮ้ยโฮเฮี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 ยรูทเฟิร์สรูทเฟิร์สโฮเฮีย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 รูทก่อนรูทก่อนรูทก่อน
มอดออยู่คุณโชคนะคุณ
โฮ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 รูทก่อนรูทก่อนรูทก่อนโอ้ยเกตโอเครูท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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโฮเฮีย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 อย่า go to deep don't go to deep don't go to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 o deep โอเครู้หมดยังโลล้อแล้วคุณรู้จำหนักฮัลโหลแล้วคุณไม่พกของพี่เชื่อไม่ต้องรู้
พี่ก๊อฟ
โอ้
เขาบอกให้ช่วยอ่ะ
หายเอ้ย
ยังยังยังระวังเขาชาโล
ไอ้เปลี่ยนอะไรเดินอีทมาเรื่อยเดินอีทมาเรื่อยให้ให้คุณก๊อฟเปลี่ยนรองเท้าก่อน
เขาชาโลแล้ว
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เฮ้ยขึ้นนอนมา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 ลูกเวสลูกเวสลูกเวสเก็บเวส five four three two one west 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 ไปไหนวันไหนวันไหนวันคำนอนอีทคำนอนอีทต่อนอนอีทต่อนอนอีทไปนอนอีทไปนอนอีทไป
รอรับนะรอรับนะ
ไปนอนอีทไป
โกเลมนะคอเลอร์
ลุกนะโกเลมลุกนะโกเลมลุกนะ
โอเคโอเคมาโกเลยไหมแล้วมาโกเลยไหมแล้วขึ้นนอนอีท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  looking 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 looking
รอรับรอ
สเปซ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 
ไม่เกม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 
คำสเวสอย่ามาเทิร์นใหม่เทิร์นใหม่เทิร์นสเวสมาเทิร์นสเวสมารู้มีรู้มีเกตมีคอนมี five four three two one ดอมีดอมีบิ๊ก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 ดอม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 คิดวิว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 ซ้ายคิดวิวซ้ายคิดวิวซ้าย
มันมันมัน
ชิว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 ยังไม่มีมันยังไม่มีเฮ้ยเดลุกกิ้งเดลุกกิ้งอยู่ห่างคอลเลอร์หน่อยอยู่ห่างคอลเลอร์หน่อยสวยสวยสวยคุณโน้ตสวยเฮ้ยเดลุกกิ้งเดลุกกิ้งน็อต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 เดนเกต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 ดีเฟนดีเฟนคัมเวสคัมเวสคัมเวสนำคัมเวส
คุณคุณมอดอมอดอเข้าเวสเข้ามอดอเข้าเวส
โอเคโอเค
เข้าเวส
โพชั่นโพชั่นลุกไม่มีลุกไม่มีเกตออนมี five four three two one ออนมีออนมีบิ๊ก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 เฮ้ยมีมีมีไรเคิร์ดล้างเฮ้ยหัวไหนหมดเลยคือนอนอีไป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 โอเคไอ้คำอีสใหม่
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
คำอีสบิดคำอีสบิดคำอีสได้ดีกรุ๊ปออนมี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 
เดินไปเดินไป
regroup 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 regroup
เฮ้ยมันเป็น Shining Star ผู้ถีทุนมันคือตี Shining Star นะ
ตีตีผสมที่ผมบอก
โอเคอย่าเดินเสามาเดินเสามา
บน
เฮ้ยทำไมอยู่ห่างกันจังอ่ะทำไมอยู่ห่างกันจังอ่ะบอก regroup ที่ผม
เก็บของได้ไหมคุณดอกของโน้ตอ่ะเก็บของ
ได้ไม่ได้แต่ในมัน
พยายามดาว
คุณต้องขึ้นก่อนไหม
คำอีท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 เฮ้ยบอก regroup ที่ผมทำไมไปอยู่ north หมดเลยวะเกือบทั้งตี้เลยนะน่ะ
เอ่อยังยังยัง
โอ้ยโอ้ย
มองมองไอ้นี่อยู่เนาะมองตีผสมอยู่
มันรอเล่นเรา
เราขึ้นนอนนะไฟเวอร์ในขึ้นนอนไป
ขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาเรื่อยขึ้นนอนมาเรื่อย
เขาเขาขึ้นนอนเวสเขาขึ้นนอนเวสเหมือนจะเล่นนะผมขึ้นมาดีกว่า
ขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอนมาขึ้นนอน
ไข่ลังท้ายเมา
เดฟแทงขึ้นขึ้นมาไปสเกลบอกก็ดีนะ
เดี๋ยวมาดูให้
ไข่ลังท้ายเมาอัพ
เขาเล่นไก่นี่อยู่เล่นกับตีผสม
โอเคโอเค
เอ็นเกกันละเอ็นเกละตีผสมอ่ะไอ้เหี้ยตีผสมตายห่าเลยปะนี่
โอ้ยเราอ้อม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 
เฮ้ยตีผสมรับได้เหี้ยเหลือเชื่อว่ะ
โอเคคำสเวทคำสเวท
ที่ที่ผสมมันใส่ดีจะตายคน
เฮ้ยมันอะไรเนี่ยทำไมเดฟแทงมันเยอะจังวะ
เยอะ
สามคำสามหัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
ไฟเวอร์ชนะไฟเวอร์ชนะมันโฮกันอยู่มันลงเซามันลงเซา
ดูฝั่งผมหน่อยผม
โอเคคำสามคำสามคำสามดิพีแต่ว่า
มันรุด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 
เตรียมเตรียม
คำเซาคำเซาคำเซา
มันลงเซาเวสไปมันลงเซาเวสไปมันโฮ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 
เซาเวทไม่ได้
โหนะโอ้โหนะ
ดีเพสไวๆดีเพสไวๆเตรียมนะเตรียมนะ
เจอน่าเจอ
ไอ้ดีเพสสเวทมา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 ลูสเวทสเวทอีสเวทที่ five four three two one สเวท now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 
รอรับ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 
สเปซเอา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 สเปซสเปซดีสเปซดีเดนเกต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 สเปซสเปซดีเฟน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 คำเสามอคำเสามอคำเสามอคิดวิวคำเสามอคำเสามอคิดวิวคิดวิวคำเสาคำเสาคำเสาขอคูดาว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 
สาม
คำเสามอ
มีมีมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
คำเสามอโลมีเกตออนมี five four three two one drop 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 เดี๋ยวให้เคิร์ดแวร์ดิฟัคอิสไลฟ์เคิร์ดโบร
แล้วเหรอ
accept come on
เขาชงนะระวังเขาลุกระวังเขาลุกเขาเข้าชก
ไอชุมชุมชุม E E for me E for me next time defend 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 E for me next time walk in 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 walk in
มีมี คุณคุณมี N N D V D ตรงเวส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 
โอเคโอเค come back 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 เฮ้ยทำไมสูตรดีอยู่หน้าจังอ่ะให้มาอีรับแคปเฮ้ยไม่ได้ให้ไปเล่นแท้งฟัก
น็อตเขาลุกน็อตเขาลุก
เฮ้ยโฮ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 คำเซ้าหน่อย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 
เขาเช่าชาโลมาก
คำเซ้าคำเซ้าปาถาลงเซ้าไปปาถาลงเซ้าไป
ชาโล
เฮ้ยชาโลมี five four three two one ชาโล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 
สวย
ไหนฮิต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 
ผักสวย
ไอ้คำสวิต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 อย่ารุดนะอย่ารุดนะอย่ารุดนะ
มองมันเกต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 
คำสวิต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 เดี๋ยวชาโลเกนเดี๋ยวชาโลเกน
อีทนะครับ
คำเซ้าหน่อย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 คำเซ้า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 แล้วเซ้าแล้วมาเวสไอ้ที่มึงเข้าหลังกูเดียวหลายรอบแล้วเข้าคำเวสมาคำเวสมาลุกมาเวสลุกมาเวสลุกมาเกตนอเวส five four three two one north west north west now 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 now
นอนอีลุกนะนอนอีลุกนะนอนอีลุกนะ
คำเซ้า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 
เตรียมรับนะเตรียมรับ
เราคนนี้เลยว่ะเอาไอ้
เกตเกต
สามวิสามวิสาม
รับเพื่อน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 รับชิวแนทหน่อยรับชิวแนทหน่อยรับชิวแนทหน่อย
สามวิสามวิ
โอเคไหนไหนไหนไอ้คำน้อยอีกคำน้อยอีกคำนี้เวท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 แล้วอีกที่นึงอ่ะอีกที่นึงมีคนแท็กอยู่ป่ะเดี๋ยวแทงแท็กแท็กหน่อย
เดี๋ยวผมแทงให้ผมแทงให้ผมแทงให้
แท็กโอเคโอเค โอเคครับ
ระวังระวังน่าจะมีนะ
ผมจะชาโลนะ
มีที
ชิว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 
เราอยู่ไหนเนี่ย
โอเคโอเคคำนี้มีคำนี้ลุกเวทลุกอีทดีฟไอไอไอวอนอีทดีฟอีทดีฟอีทดีฟอินไฟ four three two one eat deep eat deep now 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 now
รับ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 ครับ
defend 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 ไอวันสมัยไอวันไอวันไอวันคิดดูไซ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 ขอดิแทงโฮเวสขอดิแทงโฮเวสแล้วเราขึ้นน็อตอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เฮ้ยลาวมาลาว
อย่าไปอย่าไปอย่าไปก็โฮไว้ดิก็โฮไว้ดิก็โฮไว้ดิ
โอ้โยโมโยคน
เฮ้ยเวสเวสเข้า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 
เก็บแล้วเก็บแล้วเว้ยเข้า
เฮ้ยคำน็อตอีทคำน็อตอีทคำน็อตอีทปล่อยเดฟแทงโฮไปปล่อยเดฟแทงโฮไปคำน็อตอีทคำน็อตอีทคำน็อตอีทขอคูดาวขอคูดาวขอคูดาว
มีครับ
บอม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 
ไอ้เตรียมมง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 โพชั่นโพชั่นน็อตอีทน็อตอีท five four three two one น็อตอีทออนมีออนมีดอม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 ไหนวันไหนวันไหนวันไว้ไว้ไว้
ขยับมาเรื่อยๆคน
ขอยิวด้วยครับ
โอเคไปไอ้ขีดวิมไซไว้ไว้ forever night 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 ไว้ forever night
ไอ้เหี้ยผมไม่มีคูดาวแล้วคุณ
เฮ้ยมาแล้ว
โฮเฮีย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 ไอ้วันโฮเฮีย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 รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
รับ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 คุณ
รู้ได้รู้ด้วย
ใครฉีดกูเนี่ย
ไอ้คำสเวน่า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 ไอเฟกไอเฟกไอเฟกคำสเวน่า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 ไอ้รู้ก็มีเก็บมี five four three two one อ๋อมีดอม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 ไอ้สเปดเอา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 ให้ลางมาตายทีโอเคสวยสวยสเปดเอาสเปดเอาสเปดเอาในวันเทิร์นในวันเทิร์นศูนย์คำสเวทคำสเวทคำสเวทมอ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 สเวทไปเรื่อยอย่าไปเรื่อยใครช้าขึ้นมาใครช้าขึ้นมาอย่ามาเรื่อยอย่ามาเรื่อยสเวทไปเรื่อย
สามวิมีสามวิมี
คำสเวทคำสเวทมีคำสเวทมีคำสเวทไปเรื่อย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 สเวทไปเรื่อยคำสเวทไปเรื่อยสเวทมีอีกอย่าอย่าไปสุดได้ป่ะเดี๋ยวแทงเขาหน่อยเดี๋ยวแทงเขาหน่อยห้าวิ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 คิดดูเรื่อยคิดดูเรื่อยไอ้ในกรณีในกรณีไอ้รู้ว่ามีไอ้กรณี five four three two one รอมีรอมีตัวเดียวตัวเดียว
อ่าเขารี
โอเคที่เหลือรีบเลยที่เหลือที่เหลือแคทแคทแคทได้แคท
เขารีบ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 เขามาอัพหมดเลย
แคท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 รู้ได้นะ
ทำไมเฮียนี่ไม่มาอ้อมเนี่ยรักเพื่อนเหรอไอ้นี่แพงนี่เออ
เกรงจัด
ที่เบรกได้อยู่
ไปไหนแล้ว
ดาวซองหลุดวะเนี่ย
ที่ผมอยากเข้าห้องน้ำ
คิวเดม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 
แตกแล้ว
เวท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 ไปเวท
แล้ว
แปดแสน
อ่ากล่องเราน่าจะเปิดไปแล้วป่ะเปิดไปแล้ว
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ยี่สิบนาทีแล้ว
อะไรก็ไม่รู้
ยังพูดถึงกล่องเลยเหรอ
นี่มันได้เยอะกว่ากล่องแล้วนะ
มีตัวนึง
เอ้ยคุณมีหมอบมีหมอบตรงเสานะคุณระวังด้วย
โอเคโอเคโอเค regroup regroup เรามา
อยากเข้าห้องน้ำวะไม่ไหวแล้ว
regroup เรามา up มา up มา up แล้วไปน็อตอีทไปน็อตอีท
พัก
โอซีสิบนาที
กิฟฟินกิฟฟินเราลงตีด้วยแล้วกูบิดไม่สน